ค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ยังมีฝนแรง ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ 16 มิถุนายน 2566 วันนี้หลายพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองโดยมีฝนตกหนักกระจายตัวอยู่บางแห่งอีกทั้งมีแนวโน้มว่าในช่วงค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่เช่นกันจะเกิดขึ้นเนื่องจากเหตุปัจจัยใดพื้นที่ใดจังหวัดใดจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากเรดาร์ตรวจวัดปริมาณฝนที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมามีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาแพร่กำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์หนองคายอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดนครราชสีมา นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีลพบุรีราชบุรีสระแก้วจันทบุรีตราดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาโดยมีลักษณะกระจายตัวอยู่ประมาณ30% ถึง 40% ของพื้นที่ส่วนในช่วงค่ำวันนี้ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนยังคงเคลื่อนตัวจากทางด้านทิศตะวันตกเข้าปกคลุมทางด้านทิศตะวันออกซึ่งจะเห็นได้ว่ายังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งการกระจายตัวของฝนยังมีลักษณะกระจายตัวเกิดขึ้นเพียงบางพื้นที่ประมาณ30% ถึง 40% เท่านั้นหลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในช่วงดึกจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวอยู่ในบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจากการพัดพาของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งมีกำลังปานกลางจากนั้นในวันพรุ่งนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคตะวันออกตอนล่างจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเป็นหย่อมๆบางแห่งส่วนในพื้นที่อื่นๆยังคงไม่มีฝน หลังจากนั้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นส่วนมากอยู่ในบริเวณภาคใต้และพื้นที่ฝั่งรับลมมรสุมโดยปริมาณน้ำฝนยังคงมีลักษณะเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายตัวอยู่ในบางพื้นที่โดยในช่วงค่ำจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งในบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ จากปัจจัยดังกล่าวส่งผลทำให้ลักษณะอากาศในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากน่านพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนมและมุกดาหารอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีสระบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมและสมุทรสงครามอุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงาอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทย มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย จากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวจะเห็นได้ว่า ถึงแม้ในวันพรุ่งนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังปานกลาง แต่ยังคงพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง โดยมีแนวโน้มจะค่อยๆอ่อนกำลังลง จนถึงวันที่ 21 มิถุนายน 2566 ส่งผลทำให้ในช่วงดังกล่าว หลายพื้นที่จะมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวและมีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 22-25 มิถุนายน 2566 บริเวณประเทศไทยของเรามีแนวโน้มว่าจะกลับมามีฝนเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง โดยคาดว่าในช่วงดังกล่าวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะค่อยๆมีกำลังแรงขึ้น พัดเติมความชื้นเข้าปกคลุมในบริเวณที่ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุม ส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนเพิ่มขึ้น แต่ยังคงมีลักษณะกระจายตัวเกิดขึ้นบางพื้นที่เท่านั้น ในขณะที่พื้นที่ที่อยู่นอกเหนืออิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงเป็นพื้นที่ที่มีฝนน้อย ประกอบกับจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอย่างต่อเนื่องเช่นกัน จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ ถึงแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าว เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือเอาไว้ล่วงหน้า พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ